วันนี้นี่เรียกได้ว่าสนุกตื่นเต้นเร้าใจจริงๆ ตามสไตล์การชกแบบ The Champion มวยไทยตัดเชือกเรียนย้ำคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ชิงเข็มขัด champion มวยคู่ที่ 6 ของรายการและคู่ที่ 7 คู่เอกของรายการนะครับศึกแชมป์ชนแชมป์
Make sure to stay tuned until the sixth match, the final match of our 57 kilogram tournament championship, and in the seventh match, the main event, the champion versus champion.
เอาละครับมามันกันต่อนะครับ ยอดมวยมันประจำสัปดาห์คู่นี้เนี่ยต้องมีการต่อน้ำหนักกันหน่อยนะครับ เพื่อความเหมาะสมและความสูสีครับ เพราะฉะนั้นมุมแดงครับต่อน้ำหนักให้กับมุมน้ำเงิน 1 กิโลกรัมด้วยกันนะครับ มุมน้ำเงินนะคนนี้มาจากมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับอายุ 26 ปีจากค่ายสอตระกูลเพชรเป็นมวยที่ต้องบอกว่าเตะต่อยแม่นยำนะครับ เดินชนโยนเข่าแข็งแกร่งและแข็งแรงมากๆเลยนะครับสถิติการชก 70 fight ชนะ 45 เสมอ 2 แพ้ 23 fight ครับ
Fourth bout at 54 and 55 kilogram. Blue corner has 1 kilogram advantage. Introducing blue corner representing Saraburi. He training out of Sotakun Pet Gym at the age of 26. He is known as a complete boxer, accurate punch and kick, and well known for his devastating knee. He holding a professional record of 45 wins, 2 draw, and 23 losses.
และนี่คือนักชกมุมน้ำเงิน ยอดฝีมือจากจังหวัดสระบุรีครับฉายาไม่มีนะครับคนนี้ครับ เขาคือบรรดาศักดิ์เพชรแท้แพรทองยิม
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักชกจากสระบุรีหน่อยครับ Ladies and gentlemen, and here is your fighters fighting out of the blue corner coming from Saraburi. Put your hands together and welcome บรรดาศักดิ์เพชรแท้แพรทองจิม
วันนี้จะเจอกับนักชกมุมแดงเป็นมวยใต้ครับจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองนะครับฉายาของเขาน่าจะรวดเร็วมากนะครับ เพราะว่าฉายาคือจิ้งเหลนไฟครับจากค่ายแก้วสำริดอายุ 19 ปี เป็นมวยขวานะครับ แต่แปลกตรงที่ว่าเตะเวลาเตะเตะซ้ายนะครับแล้วก็เป็นมวยจังหวะฝีมือเจ้าเล่ห์เหลี่ยมเยอะนะครับสถิติการชก 61 fight ชนะ 40 ไม่มีเสมอและแพ้ 21 fight ครับ
And his opponent in the red corner coming from Nakhon Si Thammarat. He's training out of Kaew Samrit Gym at the age of 19. All of his male family members are all Muay Thai boxer. Boxing are in his blood for his whole life. He is an all-around fighter with deadly right kick and elbow. He holding a professional record of 40 wins and 21 losses.
คนนี้นะครับเป็นนักมวยประเภทออกอาวุธจุกจิกกวนใจตลอดเวลานะครับ ไปเจอเขาเลยนะครับ นักชกมุมแดงครับจากจังหวัดนครศรีธรรมราชฉายา จิ้งเหลนไฟฤทธิไกรแก้วสำริด
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับวัยรุ่นจากนครศรีธรรมราชหน่อยครับ Ladies and gentlemen, and here is your fighter fighting out of the red corner, coming from นครศรีธรรมราช He training out of แก้วสำริดยิม only 19 years of age. Let's hear it for ฤทธิไกร แก้วสำริด
โอ้ต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้ดุเหลือเกินครับ3คู่ที่ผ่านมานั้นน็อกตลอดนะครับมาถึงคู่ที่4ครับคู่นี้ก็ไม่แน่อีกนะครับเพราะฤทธิไกรแก้วสำริดนั้นเป็นมวยหมัดหนักหมัดคมนะครับจากนครศรีธรรมราชเจอกับบรรดาศักดิ์เพชรแท้แพรทองยิมครับจากสระบุรี
สำหรับบรรดาศักดิ์ครับชื่อจริงชื่อนายบรรดาศักดิ์ยอดเพชรครับจากมวกเหล็กครับจังหวัดสระบุรีวัย 26 ปีแล้วครับ ส่วนสูง 161 เซนติเมตรเพิ่งจะเดินทางมาชกที่นี่เป็นครั้งแรกครับแต่ฟอร์มนี้ต้องพูดถึงเลยครับเพราะว่าเคยเอาชนะคะแนนโดโดแดงเขาทรายมาได้ครับซึ่งสัปดาห์ก่อนครับโดโดแดงเขาทรายนี่เอาชนะน็อก เพชร pattaya ชอชนาทิพย์ไว้ที่เวทีแห่งนี้ครับเรียกได้เลยว่าไม่ธรรมดาครับ ทางด้านมุมแดงครับฤทธิไกรแก้วสำลิดครับนายณัฐพัฒน์สุขันทองครับจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชวัย 19 ปีเท่านั้น ส่วนสูง 164 เซนติเมตรล่าสุดครับแพ้น็อกให้กับสี่จ่าปอสมานครับ ที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแก้วสำลิดครับของพ่อเลี้ยงศรีเมือง สิงห์สวนเงินครับหรือว่าคุณอนันต์จันทิพย์ แล้ววันนี้ครับ generation ที่2ครับน้องเอ็มครับอานนท์จันทิพย์ครับ เดินทางมาถอดมงคลด้วยตัวเองครับและด้านล่างครับยังมีแก้วกล้าแก้วสำลิดครับพี่ชายแท้ๆของฤทธิไกรครับ ซึ่งปัจจุบันเลิกมวยไปแล้วเพราะว่ากามหักครับ จากอุบัติเหตุการชกมวย
กรรมการใจดีรูปบางปลาสร้อยนะครับ เป็นกรรมการทำหน้าที่บนเวทีส่วนให้คะแนน3ท่านนั้น มียอดยิ่งเกษรมาลาณัฐวุฒิสุขและก็ชัยนาทหารวิเศษครับ
นี่ครับน้องเอ็มครับอานนท์จันทิพย์ครับ ขึ้นไปถอดมงคลให้ปัจจุบันกำลังศึกษาปริญญาโทอยู่นะครับด้านกฎหมาย
แล้วก็ฝากถึงแฟนๆนะครับว่าอย่าเพิ่งกดรีโมทไปไหน คู่ชิงชนะเลิศ The Champion มวยไทยตัดเชือกระหว่างชายเล็กกับซุปเปอร์นายนั้นรอแฟนๆมวยอยู่นะครับ เขาเจอเก๋าครับ
ทางด้านฤทธิไกรครับชกมานานครับถึงแม้จะวัยเพียงแค่ 19 ปีครับเริ่มต้นขึ้นแล้วประเภทแบบนี้ครับ
โอ้โห ทักทายด้วยหมัดเลยครับฤทธิไกร
จิ้งเหลนไฟไม่ใช่ได้มาง่ายๆครับ ดูครับจังหวะซับล่าง สไตล์คล้ายๆกับพี่ชายของเขาครับแก้วกล้าแก้วสำลิด
สไตล์นี้เลย ครับ ขณะที่บรรดาศักดิ์โอ้โหประเภทบูสู้ทรหดเหมือนกันอ้าวเจอศอกแตกเลยครับแตกบริเวณหน้าผากด้วยครับ
โอ้ แตกแล้วครับแผลแรกของวันนี้หรือเปล่าครับ
โอ้โห
ดูครับจังหวะจะกดในเด้งตี โอ้ได้สูงยาวครับ วันนี้มามุ่งมั่นมากครับเจ้าฤทธิไกร
โอ้โห มวยของแก้วสำริดนั้นมีฝีไม้ลายมือดีแล้วก็ที่สำคัญนั้นหมัดหนักครับ ต่อยคมต่อยแม่นครับ
ของบรรดาทอง ดูครับโอ้โหศอกขวาโถมก็ใส่เลยครับบรรดาศักดิ์แม่เลือดออกอีกแล้วครับ ตอนนี้เลือดค่อยๆพุ่งออกมาครับ
เรื่องเก๋ากระดูกนี่ยกให้เขาเลยครับบรรดาศักดิ์ โดโดแดงเขาซ้ายก็เจอมาแล้วครับ
เคยเอาชนะมาแล้วด้วยครับจังหวะเด้งตี โอ้เพียงแค่ไม่กี่วินาทีครับของยกแรกครับ เลือดนี่เกลอเวที
สู้แบบเลือดเข้าตาแล้วครับบรรดาศักดิ์เบียดเข้ามา
โอ้ยหลุดครับเจอแข้งขวาตวัดงัดขึ้นมาเลยครับ
โอ้เหลี่ยมครับไม่ธรรมดาครับฤทธิไกรโอ้ยจังหวะล็อกแล้วโอ้ฟันอีกแล้วครับ เลือดนั้นออกเยอะเหลือเกิน
วันนี้เฮี้ยนจริงๆครับดูครับจังหวะทุบด้วยขวาของบรรดาศักดิ์และเด้งตีเอาเลยครับวงในของถนัดครับบรรดาศักดิ์เด้งตีอีกแล้วครับ
เอาบรรดาศักดิ์เดินต่อ ในขณะที่ฤทธิไกรรอจังหวะสวนด้วยหมัดและก็ศอก
ดูครับจังหวะนี่ครับขวางแล้วเสียบซ้าย นี่ครับกรรมการเตือนทันทีเลยครับ วนออกซ้ายขวาเยอะเกินไปแข้งซ้ายเจอซ้ายคืนเลยครับแม่
มา แลกกันคนละดอกคนละที
โอ้แล้วโดนเข้าไปครับนี่ฮะจังหวะสองเจอศอกสวนอีกแล้วครับ
โอ้ย จังหวะหลุดจังหวะหลวมไม่ได้ครับศอกขวาของฤทธิไกรนั้นรออยู่โอ้แกศอกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
เอาเป็นว่าบรรดาศักดิ์ประเภทคนตายยากครับ กดเขาไม่ลงเดี๋ยวมีเรื่องครับ ดูครับจังหวะจะปัดล่าง โอ้โหเลือดจริงๆครับฤทธิไกร
โอ้แต่เลือดนี่ออกเยอะเหลือเกิน อยากเข้าหาอีกครับบรรดาศักดิ์
โอ้โหพยายามจะเสียบซ้ายครับเจอยับสวนออกมาเกี่ยวได้ปัดไม่ลงครับ
นี่ครับ แกฉากออกนิดเดียว
คู่ต่อสู้ไปครับบรรดาศักดิ์เจอศอกอีกแล้วครับแม่ปัดออกและศอกดูครับ
โอ้ย โอ้ยมาแล้วครับศอกซ้ายโอ้โห
บรรดาศักดิ์โถมมาหลุด ฤทธิไกรทำยังไง
สายตาแกดีเหลือเกินครับ ฤทธิไกร
นี่ครับศอกขวาอีกแล้ว แบบนี้โอ้ยโดนเหมือนกันครับฤทธิไกร
อ้าวโอ้เดือดจริงๆครับ
เอาละครับพาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวที Max Muay Thai Stadium pattaya ครับกับ champion มวยไทยตัดเชือกครับ ดูครับแผลแตกเมื่อสักครู่นี้ของบรรดาศักดิ์ครับโอ้โหจังหวะดึงแล้วคืนด้วยหมัดขวาครับกระแทกเข้าไปครับ ดูและจังหวะศอกครับโอ้เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นครับ ได้แผลแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหและเหลี่ยมตัวแกดีเหลือเกินครับเลือดนี่เปลอะเต็มเวทีไปหมดครับ
โอ้นี่แหละครับคำจำกัดความว่า เลือดนองเวที
วันนี้เฮี้ยนจริงๆครับตั้งแต่คู่แรกนี่ชนะน็อกกันไปครับ สองคู่ที่สามคู่ที่ผ่านมาก็น็อกรวดครับดูคู่นี้ก็แตกอีกแล้วครับแผลแตกที่เวทีของเรานะครับเราย้ำเป็นประจำครับเราแจกทั้งผู้โดนกระทำแล้วก็ผู้กระทำครับ โอ้โหดูครับ เอาละครับแล้วก็ผู้ที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายครับปุ๋ยโฟร์แมนนะครับเพื่อการผลิตที่เป็น max ครับ 0615648888 ติดต่อได้ครับ
อ้าวตอนนี้จองกันมาเยอะเลยครับปุ๋ยโฟร์แมนอ้าวมาว่ากันต่อบนเวทีโอ้โหซ้ายหน้าของบรรดาศักดิ์
โอ้โหสับเข้าไปเสียงดังฟังชัดเหลือเกินครับ มาแล้วครับวันนี้เลือดขึ้นหน้าแล้วครับสำหรับบรรดาศักดิ์
โอ้ย เลือดขึ้นหน้าไม่ว่าเลือดเข้าตาแล้วครับ
โอ้
โอ้ย
ศอกกับเข่าครับดูครับเสียบขวาเสียบซ้าย แลกกันเลยครับพยายามจะเด้งตีแม่วงในทางด้านบรรดาศักดิ์ค่อนข้างทำได้ดี
เอาคืนแล้วครับช่วงจังหวะที่เอาคืน เจออีกแผลหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับโอ้ย
โอ้โหแล้วครับดูครับโอ้ยดึงหลบไม่พ้นครับแล้วตีด้วยซ้ายต่อครับบรรดาศักดิ์ตีขวา เสียบ พยายามจะเด้งตีโอ้ตีได้ทุกท่าจริงครับบรรดาศักดิ์
โอ้ดูครับเลือดยังชโลมใบหน้าของบรรดาศักดิ์นะครับ อ้าวพยายามจะสวนด้วยหมัดแล้วเสียบด้วยซ้าย
เสียบขวา แม่หาจังหวะตีได้ดีจริงๆครับดูครับพยายามจะเค้นเจอตีก่อนครับ
โอ้โห ในคุณนายผู้ว่าจริงๆครับดูโอ้พยายามใช้เหลี่ยมครับ ฤทธิไกร
มีเหลี่ยมตัวมาช่วยครับในวงในเอาเลยครับไล่ทุบกันเลยครับสับศอกขวาอีกแล้วครับ
เอ้า โอ้เจอครับไปหน้าหงายแต่แกไม่สนแล้วครับบรรดาศักดิ์ล็อกในแล้วตีกดลงมาเสียบ
โอ้ไม่ต้องแต่งตัวนานเลยครับสำหรับวงในเจ้าบรรดาศักดิ์ จะเดินไปปักศอกซ้ายเจอแข้งซ้ายสวน ใจค้ำบรรดาศักดิ์ดันมา หาจังหวะศอกอีกแล้วครับแม่ถ่ายเข้าไปอีกแล้ว
โอ้ย ศอกได้ทีนึงแกลุยเลยครับถึงตัวแล้วเสียบล็อกในแล้วเสียบซ้าย
แม่จะบิดหาจังหวะแม่เสียหลักครับทางด้านบรรดาศักดิ์ ดันมาแล้ววางแข้งซ้ายกินแข้งกินเข่าครับ
โอ้ยฤทธิไกรสวนด้วยศอกซ้ายแล้วพยายามจะขวางหน้าไว้แกตีทั้งขวางเลยครับบรรดาศักดิ์
เล่นต่อครับพยายามจะทุบด้วยหมัดเจอศอกสวนเสียบซ้ายแม่คนล ทีเลยครับ
โอ้โหต่างฝ่ายต่างเสียบบรรดาศักดิ์ล็อกในพยายามจะโหนตีพยายามจะโหนตี
โอ้หาจังหวะตีได้เนื้อเน้นๆจริงๆครับ ดูครับลุยต่อศอกซ้ายเปิดล่องเข้าไปย้ำเข้าไปครับอ้าวมีโดนและถอยเหมือนกันยังดึงตัวคืนได้เหมือนกันครับ
โอ้โหจังหวะดึงแล้วคืนด้วยศอกขวาสวยงามครับแต่เอาบรรดาศักดิ์ไม่อยู่ พยายามจะพลังเพื่อแผ่นดิน ที่นี่ปีนี้โชว์เลยครับ
โอ้ ใจรถต้นคอแบบนี้เลยครับดูครับ ไม่หนีกันไปไหนครับ
โอ้โหเดือดจริงๆบรรดาศักดิ์เบียดเข้าไปเสียบซ้ายปักด้วยศอกขวาสวนครับฤทธิไกร
พยายามจะโถมด้วยหมัดครับดูครับแม่มั่นอกมั่นใจจริงๆครับศอกซ้ายมาเด้งตีสวนคืนแต่ตัวเองเสียหลักครับ
โอ้เดือดจริงๆ
หมดยกครับ โอ้นี่คือความมันความเร้าใจจริงๆครับ ที่ท่านผู้ชมจะได้กับรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกครับนี่ครับคนขวามือครับเจ้า ทางด้านแก้วกล้าแก้วสำลิดครับ
เป็น
พี่ชายของฤทธิไกร โอ้โหเดือดเหมือนพี่เลยครับ
ขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงให้น้องเป็นกำลังใจให้น้องด้วยแล้วก็กระตุ้นน้องให้สู้ให้ออกอาวุธเลยครับ
เจ้าตัวนี่เลิกมวยไปแล้วครับอุบัติเหตุการชกมวยเนี่ยอันตรายครับกรามหัก
พร้อม เทรนเนอร์เจ๋งนะครับ
ดูครับโอ้โหศอกครับ
ดูครับโอ้ย
หัวนี่ปักกันตลอดเลยครับคู่นี้
โอ้โหจังหวะดึงและสวนด้วยศอกขวาของฤทธิไกรนี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสายตาแกดีเหลือเกินจังหวะแกดีนะครับแต่ ผลลูกตื้อลูกบูลูกลุยของบรรดาศักดิ์ได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวมาจับตาดูครับ3 นาทีที่เหลือเดินเลยครับ ฤทธิไกร
เรียกได้ว่ามาชกครั้งแรกครับบรรดาศักดิ์เข้าตากรรมการจริงๆครับ โอ้โห แม่พลาดท่าล้มลงไป
แต่ยังเหลือเฟือขอลุยเลยครับแทงซ้ายเสียบซ้าย โอ้ฤทธิไกร
โอ้ยกที่แล้วเหมือนไม่ชอบเข่าครับแต่ยกนี้เดินมาเอาเข่าเอาคืนครับ ไอ้เข่าเอาคืนดึงหลบได้ หาศอกไม่ใช่ครับเข่า
โอ้มาคนละดอกคนละทีโอ้แล้วขวางไว้ครับนี่ครับเสียบซ้าย
โอ้จังหวะเสียบซ้ายต้นยกครับของแรงจริงเดินลุยต่อโอ้ย้
โอ ย
ปาทานลูกพักเมาเลยครับ
โอ้ สุดยอดจริงๆครับดูครับ แล้วก็ศอกซ้ายอีกแล้วล็อกในบรรดาศักดิ์ตีฤทธิไกรตี
ดูครับพยายามจะไล่ครับอยากเสียบโอ้ปาทาลูกพักสวยจริงๆครับ
เอาอีกแล้วโอ้ยเจอกันไปสองดอกแล้วก็บอกมีลังก้นเวทโชว์ได้โชว์เลยครับโอ้แล้วก็เสียบซ้ายเสียบซ้าย
เอาอีกแล้วครับ
เดือดจริงๆครับ
ดูสายตาแกครับดึงและคืนด้วยศอกแล้วครับ ไอคิวมวยล้ำเลิศครับ โอ้วันนี้ดูครับ
โอ้ ดึงนิดหนึ่งแล้วเสียบซ้ายแล้วตั้งกำแพงคาแม่บรรดาศักดิ์ก็ตี
ยังตื้ออยู่ครับเจ้าบรรดาศักดิ์
โอ้
เอาเลยครับ มาถึงช่วงกลางยกบ้าง
โอ้ยอ้าวมึนเลยครับเจอบาทาลูกพักเข้าไปแล้วศอกขวาเฉือนเฉือนโอ้ยได้แผลอีกหรือเปล่า
โอ้ลูกบาทาลูกพักครับ จุดเปลี่ยนหรือเปล่าครับ
โอ้ยยอดเยี่ยมจริงๆ
เอาเลยครับดูครับพยายามจะเดินพยายามยับซ้ายไม่ถอยครับดึงลงดึงแล้วขึ้นด้วยศอก
ดึง เจอศอก โอ้ดูครับปักศอกขวาขยับเข้ามาบรรดาศักดิ์วางแข้งเจอเกี่ยวแล้วแทง
เปิดชายโครงให้เกี่ยวเลยครับให้เตะเลยครับดูครับเสียบซ้าย
เสียบซ้าย โอ้สวยงามจริงๆ
พยายามจะเดินบดเดินบี้ต่อครับบรรดาศักดิ์ พยายามลุยแย็บบดออกมาพยายามดูครับเกี่ยวได้อีกแล้วดันโอ้ดันทิ้งไปเลยครับ บรรดาศักดิ์เปิดเกมลุยไม่ถอยแล้วครับฤทธิไกร
โอ้โหดูครับยกนี้แกออกมานี่แกลุยเลยครับฤทธิไกร
โอ้ฤทธิไกรครับ ดูครับเสียบขวาเสียบขวาคืน เอาอีกแล้วกระแทกขวายัดเข้าไป
โอ้โห สนุกเลยครับ
โอ้พยายามจะนี่ครับเจอแข้งซ้ายสวนเกี่ยวไม่ลงไม่ลงเจอตีเลยครับ โอ้เอาเลยครับสถานการณ์ โอ้
โอ้ยวิ่งเข้าไปชนแข้ง วิ่งเข้าไปชนเข่าล็อกในแล้วเสียบโอ้ย เสียบซ้าย
โอ้หมดยกครับ
โอ้
โอ้โห ต้องบอกว่ามันจริงๆครับ
สดๆไปเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับน้ำเงินหรือแดงแล้ว
โอ้โหดูครับเดี๋ยวดูนี่เลยครับคืออยากให้ท่านผู้ชมดูแบบนี้ครับศิลปะแม่ไม้ muaythai ครับ
โอ้
บาทาลูกพักครับ
ยอดเยี่ยมจริงๆครับแล้วดูครับลูกที่2ลูกที่3โอ้ยถีบได้2ครั้ง2จังหวะเลยครับดูครับดอกที่1ขยับหลวมแล้วเจออีกครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
และศอกขวาครับโอ้โหยังไม่แตกครับจังหวะนี้ โอ้ แบบนี้ครับ เร้าใจฮะ โอ้โหเจอลูกบาทาลูกพักเข้าไปถึงกับสะอึกเหมือนกันครับ ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมั่นอกมั่นใจครับ โอ้ดูครับเรียกเสียง เชียร์จากแฟนมวยครับเดี๋ยวไปลุ้นกันบนเวทีครับ
นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับที่ Max Muay Thai Stadium pattaya คู่นี้ต้องบอกว่าสายโหดจริงๆดุเดือดและสมศักดิ์ศรีมากนะครับแฟนมวยที่รักทุกท่านนะครับขอเสียงดังๆหน่อยเลย
ไม่รู้ไปโกรธกันมาจากไหนครับ สับกันยับจริงๆนะฮะ
เอาละครับไปลุ้นรางวัลพิเศษก่อนครับคู่นี้แตกหรือไม่แตกครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max Blue Corner Red Corner Super Fighter ปุ๋ยโฟร์แมน
ทั้งบรรดาศักดิ์เพชรแท้แพรทองยิมและฤทธิไกรแก้วสำริดรับเงินรางวัลพิเศษ Super Fighter 10,000 บาท
และหลังจากการผ่านการห้ำหั่นกันมาถึง 3 ยกครับ ตอนนี้ผลการตัดสินจากคณะกรรมการอยู่ในมือผมแล้ว และนักชกและผู้ชนะในคู่นี้ได้แก่นักชกจากมุมแดง ฤทธิไกรแก้วสำริด
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงหน้ากลับมามันกันต่อใน The Champion มวยไทยตัดเชือก